สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำ เนยกันดีกว่านะครับ ก็ผมจะทำเนยเก็บไว้นะครับ โดย เพื่อให้ได้ประโยชน์จาก กัญชาด้วยนะครับ เราก็จะนำกัญชาเนี่ยไปผสมเนยนะครับ เพื่อไว้ใช้งานนะครับสำหรับใครที่ เอ่อ ไม่สูบนะครับ หรือว่าไม่ชอบน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับ เราก็อาจจะเอาเขาอะ ไปทำการผสมกับเนย เพื่อทำกับข้าวทำอาหาร ทำขนมก็ได้นะครับ ซึ่งในที่นี้อันนี้มันเป็น ดอกของ Orange Sherbet นะครับ ที่ผม ปลูกไว้ แล้ว ตากไว้ไม่ค่อยดีนะครับ มัน มันไปโดนแสงเยอะนะครับ มันก็เลยทำให้ดอกเนี่ยมันจะออกสี น้ำตาลน้ำตาลเยอะไปนิดนึงนะครับ ซึ่งมันไม่สวยขายไม่ค่อยได้ราคานะครับ แล้วก็มีอยู่จำนวนอยู่ประมาณนึงนะครับ ทีเนี้ยผมก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอามาทำเนยเก็บไว้นะครับ โอเค เริ่มต้นนะครับ เราจะทำการ decap นะครับ decarboxylation นะครับ ก็คือเป็นการให้ความร้อนเขาเพื่อเปลี่ยน จาก ที เอช ซี เอ ที่อยู่ในดอกเป็น ที เอช ซี นะครับ ทำไมต้องเปลี่ยน ก็คือการเปลี่ยนออกมาเนี่ยเพื่อให้เราได้เอฟเฟกต์ต่างๆ จากเขาได้มากที่สุดนะครับ นึกถึงเวลาเราสูบอะเราสูบก็คือเรามีการจุดไฟ ให้มันให้ความร้อนมัน ซึ่งความร้อนเนี่ยมันจะสูงกว่าที่เราจะใช้ในกระบวนการนี้นะครับ แต่ว่ามันวูบเดียวหายไปเลยนะครับ แต่เนี้ยเราจะใช้ ความร้อนที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ ก็เอาดอกเนี่ยนะครับ ผมจะเอาดอกมาใส่ไว้ใน จริงๆมันเป็น อะไรอะ ตัดมา สั้นเกินเอาใหม่ อันนี้มันเป็นถาดทำขนมนะครับ ก็ผมมีอยู่แล้วนะ แล้วก็ผมจะมีฟอยล์ที่ไว้ห่อ ปลา ทำกับข้าวอะไรพวกนี้อยู่นะครับ เราก็จะมา ทำการ ปิดไว้นะครับ เหมือนเป็นการอบ ไปในตัวนะครับ ก็ ทั้งนี้ปริมาณดอกที่ใช้เนี่ยอาจต้องดูนิดนึงนะครับว่า แต่ละคนเนี่ยมัน มีจะเรียกว่าอะไร สมรรถนะในการรับ สาร ที เอช ซี ไม่เท่ากันก็ต้องดูนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ใช้อยู่ที่บ้านอาจจะต้องเอ่อลองในปริมาณน้อยๆก่อนนะครับ ทีนี้เราจะเอาเขามาอบนะครับใน ถ้าใครมีเตาอบก็เข้าเตาอบได้เลยนะครับ ส่วนผมไม่มีเตาอบผมจะมีตู้เนี่ยมีเตา อันนี้อยู่นะครับ เตาอบไร้ควันนะครับ ก็คืออยู่ที่อุณหภูมิเนี่ยประมาณ ร้อยสิบนะครับ ผมเดาเอานะ ว่ามาร้อยสิบตัวเลขมันหายไปหมดแล้วนะครับ ตรงนี้มัน ร้อยหกสิบนะครับ ตรงนี้น่าจะร้อยสี่สิบตรงนี้น่าจะร้อยยี่สิบแล้วก็ที่สุดเนี่ยมันแปดสิบองศานะครับ แปดสิบเนี่ยตรงนี้น่าจะประมาณร้อย นะครับ เราจะทำแบบนี้นะครับ อบเข้าไปครึ่งชั่วโมง นะครับ ซึ่งถ้าใครใช้อุณหภูมิสูงกว่านี้ อีกนิดหน่อยนะครับ ก็อาจจะลดเวลาลงมานิดนึง แล้วก็ ไม่ควรจะสูงไปมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวดอกมันจะไหม้นะครับ สีมันก็จะไม่สวย อ่ะแล้วเดี๋ยว ครึ่งชั่วโมงผ่านไปเรามาดูกันอีกทีว่าเราจะไปทำอะไรกับมันต่อนะครับ แล้วสภาพออกมาจะเป็นยังไง อ่า ครับ ในระหว่างที่ เรารอไอ้นั่น ดอกมัน decap นะครับ ผมก็เอามาทำการละลายเนยนะครับ โดย ผมจะทำการละลายเนยเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ก็คือมีการใส่น้ำไปหนึ่งส่วนแล้วก็เนยหนึ่งส่วนนะครับ อุ่นในหม้อตุ๋นไฟฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวละลายละลายเนยเสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาทำกระบวนการต่อไปกันอีกทีนึงนะครับ ก็ ตอนนี้ผมใช้เนยหนึ่งร้อยกรัมนะครับ น้ำอีกประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะครับ กับดอกเนี่ยประมาณสี่กรัมนะครับ อ่าครับ ตอนนี้ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ อยากบอกว่ากลิ่นกลิ่นมาเลยนะครับ นี่ ผมยังไม่ได้แกะดูนะ ลองแกะดู แต่กลิ่นกลิ่นออกแล้วนะ นี่นะครับ ก็ยัง โอเคมันมัน เหมือนจะแห้งขึ้นแล้วก็กรอบนะครับ หลังจากนี้เราจะบดนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่หม้อนูนกัน อืม คือกลิ่นออกจริงๆ กลิ่น กลิ่นของ Orange Sherbet จะมีกลิ่นเปรี้ยวๆนิดนึงนะ เคย ให้น้องท่านหนึ่งไป เขาก็จะบอกว่ามัน คล้ายๆกับ เปลือกส้มนะครับ โอเคผมไม่บดแล้วกันนะครับ ผม ขออนุญาตบี้แล้วลงหม้อเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเวลา นะครับ มันแห้ง เนี่ยกรอบนะครับ แต่ไม่ไหม้ อืม จะไม่เหมือน ดอกสดนะครับ โอ้ยถ้าสภาพนี้ไม่ต้องบด เลย เอ่อ ของใช้เอง ใช้มือไม่ว่ากันเนาะ ยัง ความเหนียว มีติดอยู่บ้างนะครับ ไม่บ้าง สงสัยต้องใช้แอลกอฮอล์เช็ดนะครับ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะครับ เราจะอุ่นเขาอย่างเงี้ยนะครับ ในอุณหภูมิที่ประมาณ แปดสิบ องศานะ ไป สัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ก็คือน้ำ ระเหยออกไปหมดนะครับ แล้วจะเหลือแต่เนยอย่างเดียวก็เป็นอันว่าใช้ได้ เราเดี๋ยวค่อยเอ่อ เอาไป เดี๋ยวค่อย มา ทำการ กรองอีกทีหนึ่ง อ่าครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป ประมาณสองชั่วโมงนะครับ ก็น่าจะ เกือบหมดแล้วแหละนะครับสำหรับไอตัวน้ำน่าจะระเหยไปเกือบหมดแล้ว จะ น่าจะเป็น เนยเพียวๆแล้วนะครับ นี่ยังร้อนอยู่เลยนะ โอเค เราจะมาทำการกรองกันนะครับ รอบแรกเนี่ย ก็จะกรองชิ้นใหญ่ๆออกก่อนนะ นี่นะครับ สีมันไม่สวย เพราะว่า อย่างที่บอกไปแล้วแหละ คือ เอ่อ ดอกที่เก็บ ทำการไอ้นี่มันไม่สวยนะครับ ฉะนั้น มันก็จะไม่สวยมากสักเท่าไหร่ อันนี้มันเป็น ตะแกรงร่อนแป้ง เวลาทำขนมนะฮะ ประมาณนี้ น่าจะมีน้ำลงเหลืออยู่อีกสัก นิดนึงนะ โอเคไม่เป็นไร เรา ไม่ได้ทำขายใคร นะครับเราทำไว้ใช้เอง ก็เอาสะดวกเราที่สุดนั่นแหละ โอเค น่าจะพอใกล้เคียงนะครับ แล้วเดี๋ยวผม จริงๆผมมีที่กรองอันนี้อยู่ เดี๋ยวก็จะ กรองอันนี้เพิ่มนะครับ เป็นที่กรองกระดาษกรองกาแฟเนี่ย ซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างจะตาทีมากๆเลย กรองผ่านอันนี้ใช้เวลา นานมากนะครับ ก็ เรากรองเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป แช่ตู้เย็นนะเดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่เข้าตู้เสร็จเรียบร้อยนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวรอทีเดียวเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับนี่ ได้มาแล้วนะครับ เนย มีกลิ่น ของดอกอยู่ บ้างเล็กน้อยนะครับพอดีผมเนี่ยน้ำมันไม่หมดนะครับตอนไปแช่เนี่ยมันก็ทำการแยกชั้นนะครับก็คือเอ่อ เนยจะอยู่ด้านบนนะครับน้ำ ก็คือมันหนักกว่าน้ำมัน มันก็จะลงมาด้านล่างนะครับผมก็นี่ เจาะรูสองรู น้ำมันก็ไหลออกไปหมดแล้วนะครับด้านนี้ก็จะเป็น อากาศโล่งๆนะครับด้านบนก็จะเป็นเนยเพียวๆละทีนี้ เราก็เอาไปทำอาหารกินได้นะครับก็ จากประสบการณ์ผม ผมไม่เอาไปทำขนมเด็ดขาดนะเพราะว่า ขนมมันอร่อยแล้วกินไม่หยุดนะครับ มันก็ หนักกับเราเคยกินแล้ว อ้วกนะครับทำไอ อะไรนะ ไอ เออขนมอะจำชื่อไม่ได้ที่เราทำกัน บ่อยๆอะที่เอาไปใส่กันบ่อยๆอะนะครับ ก็อันนี้ก็คงเอาไว้ทำไอ สเต็กนะครับ ย่างเนื้ออะไรพวกนี้นะ ก็ใช้เนยอันนี้แทน เนยที่ใช้จะเป็นเนยจืดนะครับ ไม่ใช่เนยเค็ม ไปแล้วนะครับ หวังว่าจะ เป็นประโยชน์กับทุกท่านมาก สีสันเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ เหลืองขึ้นกว่าเดิม ของเดิมมันจะออก เอ่อ ขาวกว่านี้นะครับ